เอา เบิ่งกันไปเรื่อยๆ400อยู่ใส400อยู่ใส หำทองเอ๋ย แม่มาแล้ว เข้ากับแจวปิ้งไก่ยังหอน มากินตาอย่ามัวแง่งอน กินข้าวก่อนแดดสายคอแห้ง ของโมโห ลุกโห มา รณา เลือดแม่ยศแต่ พระ ทุกทั่วหน้าว่าบักของขอร ก่อนมันตายให้ใช้ค่าน้ำนมให้มันตอด
บ่หลายบ่
หลอด อีกดนอยู่ดอก จังสิพ่อกันจ้อยเจริญเอ้ย เทพพนม โอ้ยกันจังแม่นคัก เป่าแห้งบ่ได้ดอกเพิ่นได้ยินหลาย ยังเอเจริญนี่ละ
ขนมไผ่กับบ่กิน
ที่มีน้ำใจนะครับมีน้ำใจให้กันและกันเราจะต้องมา เบิ่งว่าการเดินทางการว่างหางสิเป็นในรูปลักษณ์แบบใด ครับมีดีก็บ่ดีเท่านั้นนะครับ มีผ่านมีเจ้ามีบ่ผ่านครับเป็นเรื่องธรรมดา ทั้งนี้และทั้งนั้นจะต้องเบิ่ง ต้องชมผลงานของตัวเอง ผลงานของคู่ต่อสู้คู่กรณี แต่ประเภทสู่เกินล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับใครนี่
จากบ้านหัวเมืองมหาชนะชัย นำมารวมเชียงขันนำมารวมชิงชัยในมือนี้ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆผ่านตัวเลขที่กำหนดไว้แน่นอน
ขออนุญาตด้วยท่านเด้อ แอ็ดเทวดา ขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆได้หลายๆคุณคิดว่าผ่าน400ได้ไหมนะครับนี่คือคำถามสักครู่ถึงมีคำตอบ ขอให้ทุกท่านจงโชคดี
3 2 1 ไป ดันไปลูกดันไปลูกอย่าหยุดดันไปดันไป ดันไป
ตึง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 ครับเป็นไปเกี่ยวยอดท่าน ดันไปลูกดันไป ไม่เกี่ยวก็บอกว่าเกี่ยวครับ ดันไปลูกดันไป ถือว่าสูงเร็วนะครับ ครับ 3 จึง 4 จึงไปได้ แต่เขาก็ต้องลุ้นและก็ติดตาม
ลุ้นกันไป
45
เริ่ม
48
เลียเช็คในตัวเลขที่เหมาะ
50
เอา เบิ่งกันไปเรื่อยๆ400อยู่ใส400อยู่ใส
ยังหน่อยๆก็กินโควิดละดอมเอ้ย
ดอมดอม ดอม พ่อมึงจะชี้พ่อมึงเดี๋ยวเบิ่งอยู่ เอา เบาดีลงดี
งองูถูกทุกข้อ
ครับตามที่บอกพี่น้องนะครับมาถึงระยะหนึ่งจะเห็นน้ำกันเบิดทุกคนคือแบบนี้นะครับ ตามที่ทางศูนย์จำลาได้ คำนวณ กับให้พี่น้องได้เข้าใจในระบบการมาของไฟแน่นอน
เบิ่งผักขาวสี น้อยๆ
400ผ่านไป ยืนเอาในตำแหน่งที่งาม
ครับผม
ขึ้นอันดับหนึ่งครึ่งไกลแค่แล้ว
สุดยอดครับ10 คะแนนผ่านแล้วนะครับ
แน่นอนของเพิ่น
เป็นไฟอึ่งไข่ออกตัวเลขซ้ำใดซ้ำหนึ่งกะจะว่ากันเด้อนะครับผมเป็นไฟอึ่งไข่นะครับ แล้วก็บ่ได้เบียด
ผ่านไป
แล้วก็บ่ได้เบียดราคานะครับ ไฟสายอึ่งไข่นะครับ ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ ตามลงมา เตอร์435
435 คะแนน